ครับ วันนี้ก็ มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ พอดีมีน้าๆตกปลา มือใหม่นะครับถามมาหลายคน ก็เดี๋ยวจะมา ถามถามมาว่า action หยดน้ำ ทำยังไงทำไมไม่ไม่ไม่สับเลยไม่ ไม่กระโดดเลย จริงๆแล้วหยดน้ำไม่กระโดดนะครับ ลากมาคือลากมาเฉยๆ action ก็ไม่มีอะไรมาก เอาไว้สำหรับตีในที่รกนะครับ แต่ถ้าเกิดเราตีในที่รกเราก็ใช้ action ตามใจเราเลยครับเขย่าคันหรือว่ากระตุกลากอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดเรา อยากเอาหยดน้ำมาตี ในที่โล่งนะครับ ใช้การเขย่าปลายคันหรือเคาะก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรอก spin เนี่ย ผมมีอีก วิธีหนึ่งนะครับที่ผมใช้อยู่ ก็ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับก็คือการเอานิ้วเกี่ยวสาย จะทำให้เกิด action แบบละเอียดยิบเลยครับ ก็เดี๋ยวลองทำดูนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับน้าๆบางคนนะครับ นี่นะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่าถ่ายเอง ใช้นิ้วเกี่ยวแบบนี้นะครับจับ เกี่ยว มันจะเกิด เกิดอาการกระตุกของสายนะครับ แล้วเหยื่อมันก็จะเกิด action เหมือนกระโดดนะครับ นะครับ เกี่ยวไว้ที่สายแบบนี้นะครับ แล้วแต่ถนัดเลยครับ ใช้ได้เฉพาะ spinning นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ ดูว่าเหยื่อจะเกิด action แบบไหนนะครับ อ่า ลองตี สังเกตว่าเหยื่อเหมือนเหมือนจะโดดนะครับ ลองดูนะครับ สายจะเกิดอาการกระตุกนะครับทำให้เหยื่อมี action เกิดขึ้นมานะครับ จะเป็น แบบนี้นะครับ แต่ถ้า เคาะหรือเขย่าเฉยๆนะครับ จะเกิด มันก็จะได้อย่างนี้นะครับ มันก็ action มันก็จะช้าลงนะครับ บางทีทำให้ปลามัน ปลาพวกปลาชะโดปลา ที่ชอบเหยื่อเคลื่อนไหวเร็วๆนะครับ อาจระแวงได้ครับ ถ้าเกิดใช้นิ้วเกี่ยวนะครับ มันก็จะเกิด action ที่แบบรุนแรงหน่อยนะครับ ปลาก็ อาจจะดู ไม่ค่อยระแวงเหยื่อเท่าไหร่ ทำให้ปลากัดได้ง่ายขึ้นครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ โอเคครับ ผิดถูกยังไงก็ <laughs> ว่ากันอีกทีครับ แถมครับแมลง เต่าทอง